หนูชื่อฝนค่ะ
น้องฝนครับ น้องฝนมีอะไรอยากคุยกับพี่แท็บกับพี่ครับ
คือตอนนี้หนูเป็นเด็กซิ่วตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วอะค่ะ คือว่าพอสองปีมาปีแรกคือซิ่วไปเรียนไป แล้วมันก็ไม่ถึงเป้าอะค่ะ แล้วพอมาปีที่แล้วก็เลยเริ่มซิ่วอยู่บ้านเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ซิ่วเต็มตัว
ใช่ค่ะใช่
แล้วเป็นไงครับ
คือสุดท้ายผลกลับมามันก็ยังไม่ถึงที่ที่อยากได้อย่างเงี้ยค่ะ
มันดีขึ้นไหมหรือว่ามันประมาณไหนมันเท่าเดิมดีขึ้น
คือมันก็ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าปีนี้คือคะแนนมันเฟ้อหนักมาก
อ่ะปีนี้คะแนนเฟ้อ่
ใช
มันไม่ไม่ถึงเลย
เราอยากเข้าคณะอะไรคะ
อืม
จริงๆคืออยากเข้าทันตแพทย์อะค่ะ
โอเคทันตแพทย์แล้วคะแนนที่เราได้เนี่ยปีล่าสุดเราได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
คือถ้าโดยรวมก็แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะคะ
นั้นพี่ถามงี้ก่อนคำถามน้องฝนคือน้องฝนกำลังตัดสินใจว่าอยากจะซิ่วหรือไม่อยากซิ่ว
คือตอนนี้ใจหนูแบบเริ่มเริ่มท้อมากพี่ มันล้มมาหลายรอบแล้วจริงๆอะค่ะ พ่อกับแม่ก็เริ่มไม่โอเคแล้ว หนูก็เลยแบบว่าจะยังไงดีหรือว่าอันนี้มันไม่เหมาะกับเราจริงๆ
สิ่งที่ทำให้เราท้อเป็นเพราะที่พ่อแม่ไม่อยากให้เราซิ่วต่อหรือว่าเป็นเพราะเรารู้สึกว่าเราน่าจะทำไม่ได้
ทั้งทั้งสองอย่าง
พี่ว่าสิ่งที่น้องฝนต้องชัดเจนตัวเองก่อนคือว่าถ้าส่วนน้องฝนว่าเออไม่ไหวแล้วมันก็ทำได้นะคะก็คือว่าเราก็คงอาจจะเลือกคณะที่ใกล้เคียงก่อนแต่อย่างที่บอกค่ะมันอาจจะเป็นเรื่องความรับผิดชอบบางอย่างที่บ้านอาจจะมีภาวะบางอย่างที่คิดว่าเอ้ยเราควรจะต้องรับผิดชอบอาจจะต้องเรียนไปก่อนแหละ
ต้องเรียนไปก่อน
ถ้าเราอยากซิ่วจริงเนี่ยเราอาจจะเรียนไปซิ่วไปเผลอๆจบไปแล้วเราอาจจะกลับมาซิ่วใหม่อีกรอบมันก็ยังทำได้พี่ไม่อยากให้เราต้องตกอยู่ในภาวะว่าวันนี้ต้องตัดสินใจพี่คิดว่าน้องฝนต้องมีกำลังใจก่อนแล้วต้องมั่นใจก่อนว่าสิ่งที่เรากำลังเลือกเนี่ยมันใช่ที่ดีสุดที่เราคิดหรือยัง
มัน ใช่ หรือมันใช่สิ่งที่เราอยากเป็นจริงไหม
พี่จะบอกว่าคนที่จะทำอะไรสำเร็จเนี่ยสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนอ่ะไม่ใช่ลงมือทำอย่างเดียวนะมันต้องมีทัศนคติที่บวกก่อนพี่ว่าตอนนี้สิ่งที่พี่อยากจะให้น้องฝนหลังจากที่คุยกับพี่แล้วพี่อยากให้น้องฝนได้อย่างแรกก่อนเลยคือน้องฝนต้องมั่นใจตัวเองค่ะ
ใช่ พี่ๆอยากให้น้องฝนชัดเจนเลยว่า อ่ะ เนี่ยคือสิ่งที่เราเป็น สิ่งที่เราอยากจะเป็น แล้วเราจะเดินไปเป็นให้ได้
ถ้าครั้งนี้สมมติว่าเราจะต้องเรียนไปซิ่วไปพี่ถามน้องฝนเลยน้องฝนจะทำยังไง
ก็คงจะทำให้เหมือนกับตอนปีที่ซิ่วไปเรียนไป แต่ว่าจะต้องอ่านให้มากขึ้น แต่ไม่ใช่แบบว่าอ่านหนังสือ
อืม
แต่ว่าต้องทำโจทย์มากกว่า
วิธีคิดตรงประเด็นละพี่ว่าใช่เลยต้องแบบนี้เลยค่ะคือตอนนี้น้องฝนเนี่ยต้องเน้นทำเยอะ
ใช่ อ่า วิชาสามัญที่สอบอย่างวิชาเลขน้องฝนรู้ไหมคะว่าบทไหนออกเยอะ
คือเลขหลักๆสำหรับหนูคือแคลสถิติ แล้วก็อาจจะมีจำนวนจริงมาบ้าง
ๆเฮ้ยโอเคตรงตรง
อ่าโอเค ทีนี้พี่ถามน้องฝนหน่อยครับ ในบทที่น้องฝนบอกมาเนี่ยน้องฝนแม่นทุกบทไหมคะ
ไม่ทุกบทค่ะ
อ่า มีบทไหนไม่แม่นเอ่ย
ก็จะเป็นพวกตรรกศาสตร์เซตบ้าง
ไม่กระทบ อ่า บทที่ออกเยอะๆมีบทไหนไม่แม่นไหมคะ
ไม่แม่นคือสถิติค่ะ
อ่าโอเคโอ้โห
อ่า นี่ไงน้องฝน น้องฝนตอบได้ดีมากเลย เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะน้องฝนจับเป้าได้แล้วว่า ถ้าเกิดสมมติน้องฝนจะอัพคะแนนเลขให้สูงขึ้น น้องฝนต้องโฟกัสตรงไหน
ใช่
มองภาพออกไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วน้องฝนก็ทำอย่างนี้เลย
โอเค
แล้วพี่เชื่อว่าถ้าน้องฝนเตรียมตัวได้ถูกหลักอย่างเงี้ยนะ โอกาสติดจะสูงมาก
สู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่คิดว่าตอนนี้เนี่ยเรามีประสบการณ์เยอะพอสมควรแล้วข้อดีคือตรงนี้แต่สิ่งที่ต้องมีมากๆอีกหนึ่งคือกำลังใจค่ะน้องฝนแล้วก็ความมั่นใจเราต้องดึงขึ้นมาค่ะแล้วก็เป็นเวลาให้ได้สู้ๆนะคะเป็นกำลัง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สู้ๆนะครับ
ใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ทอล์ค น้องโทร แล้วโทรมาคุยกันนะครับ